HK P สามสิบ
ปืนตำรวจสมัยใหม่ เป็นปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติที่มีมาตรฐานความปลอดภัยสูง ผลิตโดย Umarex ประเทศเยอรมนี ปืนรุ่นนี้มีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดมิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดร้อยยี่สิบ กรัม ถูกออกแบบมาให้เหมือนของจริงในทุกรายละเอียด ความโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของ HK P สามสิบ นั่นก็คือปุ่มลดนก หรือ Decloak ที่อยู่ด้านหลังของปืน ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง safety ที่มีเฉพาะในปืนรุ่นนี้ ที่โดดเด่นไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือการปลดแมกกาซีน ที่ทำได้โดยการกดลงที่ปุ่มปลดแมกกาซีนที่อยู่ระหว่างด้ามจับและโก่งไกของปืน สามารถกดลงที่ปุ่มปลดแมกกาซีนทั้งซ้ายและขวา แมกกาซีนก็จะถูกปลดออกและพร้อมบรรจุกระสุน สามารถบรรจุกระสุนขนาด เก้า มม พี เอ เค ได้มากถึง สิบห้า นัด มีด้ามจับแบบโค้งตามรูปนิ้ว ถูกออกแบบมาเพื่อให้จับได้อย่างมั่นคงและกระชับมือ P สามสิบ รุ่นนี้ยังสามารถใช้อุปกรณ์เสริมอย่าง silencer หรือตัวเก็บเสียงได้อีกด้วย
ก็ที่ Gunblank Corporation เพราะความสมจริงโคตรสำคัญครับ